สวัสดีครับ เรามาทำโจทย์ปัญหาอสมการ ที่มีความยากขึ้นและมีโอกาสผิดพลาดสูงขึ้นครับ ตัวอย่างนี้นะครับ โจทย์คือลบ x ส่วน5น้อยกว่า 3x บวก2ครับ การดำเนินการในการแก้ปัญหานะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะจัดการส่วน5นะครับ ทางซ้ายมือของเครื่องหมายน้อยกว่า นะครับ โดยการนำ5มาคูณนะครับ ทั้งสองข้างของอสมการนะครับ ก็คือทางซ้ายมือก็มี 5 และทางขวามือก็มี 5 นำมาคูณนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ จากโจทย์ปัญหานะครับ ผมนำมาวางในบรรทัดแรกนะครับ ก็เป็นโจทย์ปัญหานะครับ ส่วนบรรทัดถัดมานะครับ ผมได้ขยับเลื่อนออกมาหน่อย เพื่อจะได้เห็นการ เติม 5 นะครับ ทั้งสองข้างดังนี้ครับ นี่นะครับ เติม 5 ครับ คูณนะครับ และทางขวามือก็เติม 5 นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราเรียกว่า นำ5มาคูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับ เมื่อนำมาคูณแบบนี้ครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นเศษ 5 ตัดกับส่วน 5 นะครับ ส่วนขวามือของเครื่องหมาย น้อยกว่านะครับ 5 จะคูณ 3 นะครับ ได้ 15 และคูณกับ 2 ได้ 10 ครับ ดังนั้นมันจะเป็นผลแบบนี้ครับ ลบ x น้อยกว่า 15x บวก 10 นะครับ เพราะว่า 5 3 15 นะครับ และ 5 2 10 ครับ คือการคูณเข้าวงเล็บนะครับ ต่อมา ลบ x ทางซ้ายมือนะครับ เราจะทำให้เขา หายไปนะครับ เพื่อให้เหลือแต่ด้านขวามืออย่างเดียวนะครับ หรือคุณจะทำด้านขวามือให้เหลือแต่ด้านซ้ายมืออย่างเดียวคำตอบจะเป็นคำตอบเดียวกันนะครับ แต่ตัวอย่างนี้เราจะทำให้ทางซ้ายมือหายไปครับ การทำให้ทางซ้ายมือหายไป เห็นลบ x ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็เติมบวก x ทั้งสองข้างของอสมการนี้เป็นแบบนี้ครับ ฉะนั้นนะครับ ลบ x น้อยกว่า 15x บวก 10 นะครับ เราก็เพียงแค่เติม บวก x เข้าไปนะครับ และบวก x เข้าไป บวก x ทางซ้ายนะครับ ก็คือบวก x ลบ x จะได้ 0 นะครับ ส่วนทางขวามือครับ 15x บวก 10 บวก x ก็คือ 16x บวก 10 นั่นเองนะครับ เพราะเป็นการนำสัมประสิทธิ์นะครับ คือ 15 กับ 1 นะครับ มาบวกกันเป็น 16x ครับ ดังนั้นก็จะได้ 0 น้อยกว่า 16x บวก 10 แบบนี้ครับ 0 น้อยกว่า 16x บวก 10 ครับ ต่อมาครับ เราจะกำจัดบวก 10 ทางด้านขวามือนะครับด้วยการลบ 10 ทั้งสองข้างของอสมการนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ0ลบ10น้อยกว่า 16x บวก 10 นะครับของเดิมนะครับและลบ 10 ครับเพียงเท่านี้ก็จะทำให้ทางขวามือนั้นไม่มีบวก 10 นะครับส่วนทางซ้ายมือนะครับจะมีลบ 10 นะครับเป็นแบบนี้ครับลบ 10 น้อยกว่า 16x ต่อมาครับขั้นตอนสุดท้าย 16x นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการครับคือ 16 เราต้องนำ 16 หายไปโดยการหาร 16 ทั้งสองข้างหรือคูณ1ส่วน 16 ทั้งสองข้างนะครับผมขอใช้เศษ1ส่วน 16 คูณทั้งสองข้างของอสมการนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับเศษ1ส่วน16หรือหาร 16 ทั้งสองข้างนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนครับทีนี้ 16 ก็จะตัดได้นะครับกลายเป็นทางซ้ายมือคือลบ10ส่วน16น้อยกว่า x ครับลบ10ส่วน16นะครับเราก็อาจจะตัดหรือจะตอบแบบนี้ก็ไม่ผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ตอนนี้คำตอบมันทะแม่งทะแม่งนิดหนึ่งนะครับผมขอ copy ไปหน้าต่อไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับมันยังต้องมีต่ออีกหน่อยนะครับเอาล่ะครับลบ10ส่วน16เราจะมองไม่ออกนะว่ามันขนาดประมาณเท่าไหร่เราก็ใช้แม่2ก็ได้นะครับเพราะแม่2สามารถไปถึง10และ16ได้2 5 10นะครับ2 74 2 8 16ครับเราก็สามารถไปต่อได้ก็คือลบเศษ5ส่วน8น้อยกว่า x ครับการได้คำตอบในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง x อยู่ทางด้านขวามือของอสมการนั้นอาจจะทำให้มองภาพได้ยากนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบ5ส่วน8น้อยกว่า x เป็นให้ x มันอยู่ทางซ้ายมือเราจะต้องกลับเครื่องหมายนะครับตามไปด้วยนะครับก็เพียงแค่เปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่านั่นแหละนะครับและให้ x ย้ายมาอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้ครับ x ก็จะมากกว่าลบ5ส่วน8ซึ่งลักษณะคำตอบแบบนี้จะทำให้คุณเห็นภาพและสามารถพลอตลงบนเส้นจำนวนจริงได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับขณะนี้คำตอบของอสมการคือ x จะต้องมากกว่าลบ5ส่วน8เป็นต้นไปนะครับทีนี้ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะพอตยังไงครับ x มากกว่าลบ5ส่วน8นะครับ ขอเขียนคำตอบไว้นะครับ x จะต้อง มากกว่าลบ5ส่วน8นะครับดังนั้นผมขอวาดเส้น จำนวนจริงนะครับโดยทางซ้ายมือนะครับก็คือ ลบ infinity นะครับหรือลบอนันต์ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็คือบวก infinity หรือบวกอนันต์นะครับบวกอนันต์ไม่จำเป็นต้องเติมบวกก็ได้นะครับใครๆเขาก็รู้กันนะครับ ต่อมาครับเราก็ให้ลบ5ส่วน8นะครับอยู่ตรงตำแหน่งกึ่งกลางก็ได้นะครับ เพราะ มันไม่ได้มีเรื่องราวของ ค่าอื่นมาปนนะครับเราให้ลบ5ส่วน8อยู่ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เครื่องหมายมากกว่าหมายความว่ามากกว่าลบ5ส่วน8เป็นต้นไปครับดังนั้นข้ามลบ5ส่วน8ไปครับเราก็จะใช้วงกลมใสนะครับ ซึ่งแปลว่าข้ามลบ5ส่วน8ไป x จะมากกว่าลบ5ส่วน8เป็นต้นไปนะครับ และเป็นจริงนะครับฉะนั้นเราก็สามารถฝนไปเลยนะครับ ทางขวามือนะครับ แบบนี้ครับก็คือ ช่วง เปิดนะครับ ลบ5ส่วน8นะครับไปจนถึงบวก infinity นะครับ ซึ่งเป็น ช่วงอนันต์นะครับและก็เป็น แบบช่วงเปิดทั้งคู่เลยนะครับโดยเป็นเซตคำตอบของอสมการเป็น ปีกานะครับ x โดยที่ x จะต้องมากกว่าลบเศษ5ส่วน8นะครับซึ่ง ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นจริงนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในข้อต่อไปครับขอบคุณมากครับผม